แล้วล้างมาให้ครับ โพเจริญ
มันกลับกล้วยปกไปทั้งหมด
มามามา หางดึงหน่อยหนึง
ดึงดึง
ไอ้พวกนี้
หางดึง
ควันมันดำ
มาดันแนวแนวไหนแต่ว่าปิดตะวันมันดึงตัวนี้เขาตอนนี้เขามีตัวนั้น ตอนขึ้นแบบดึงนี่
ไป
เด็กหน่อยไปเหรอดิ
บ่แม่นฐานใหม่ฐานใหม่
ฐานใหม่ เด็กหน่อยไป
ว่าคนที่ขึ้นฐานใหม่ให้ ตั้งแรก
เป็นเจ้างานที่เจ้าเนี่ย เจ้าผู้ใหญ่
ให้เรานำใส่
ฮะต้องมันต้องวัน ต้องวัน โอ้นั่งพอดี
เอาแบบไปหน่อยได้บ่ต้องใส่ต้มบ่ต้องใส่นม ตามน้ำ ไปหน่อย
แค่
เบาเหมือนเดิมเหมือนเดิม
ไม่ตายเปิดฟ้าตาย
แนว
พอดีพอดีเดี๋ยวต้องตาม
ไปเนี่ย
ใช่ครับ
ใช่แล้ว
แล้วใหม่เพิ่นแน่ผู้หนึงไง
ยองกอง
แม่นครับ
ผู้นั้นจะเป็นหยอดเลย
โอ้ยมัน
หยุดแล้วถ่ายไหม
เงานะ
หยุดถ่ายใหม่บ่ครับ
ไม่ได้มันสิบ่มันสิซอดเข่าบ่ล่ะ
เหลือไปต่อหนึ่ง
เออพี่บอกเอาแบบสองต่อเลยพี่
นั่นน่ะเนี่ยสองต่อ
เออจัดไปเลย
ลูกพี่ถือต่อสั่นไปเลย
เออเอาแบบสองต่อไปเลยเฮ็ดบุรุษเฮ็ดไปสามต่อ นี่คือ เอามันจะเป็นหนังเนาะ เฮ็ดโปโปยังไงใส่ไว้ใส่กลางๆมันนะเฮ็ดโปยังไงใส่ทั้งกลาง
อีกอยู่พอแล้ว
เฮ็ดโปยังไงใส่เสียงกลางมันนะ
เอาต่อสั่นไปลูกพี่ถือต่อสั่นไป
โอ้ยเฮ็ดงานสำคัญแต่เฮ็ดโปยังไงใส่ทั้งกลาง
พอดีพอดี
บ้านโอนไปเลยโอนไปเนี่ย บ่หูกันบ่ได้ครับ
ถามเบิ่งบ่ฮู้เลย
ยอด
จับบ่ได้
พอวางว่าเลข60เดี๋ยวผมเอาเอง ปล่อยสารภาพเลยว่ากูบ่ได้แน่นอน
นมมา ไปเลยเดี๋ยวพอเป็นไฟสั่นเลยเนี่ย จอดเงินไปบัตรมันจะหาวิธีเลยนะ
ไปที่มันสิหัว
บ่แม่นหมายถึงว่า
ว่านข่อยเมื่อก่อนบ่ไปเจ้าของเมื่อก่อนเลยจริงเมียว่าเดี๋ยวหนูไปรอที่รถนะว่าซั่น แต่มันอยู่อีกก็เสียต้องคิดอีกดี
อย่าง
ไหว
ไปเก่า
ไปเก่าเนาะ
ให้กินตัวจะพอ
มึงอ่ะเดี๋ยวที่ยังพอเดี๋ยว 20,000มัน201,000เนาะ โอ้ยผมเก็บมาเป็นเดือนเนาะ มาเสีย20,000เหรียญบ่ติด บัง อะไรบางงานเก่งๆก็อย่างบาง บางขึ้นกันลาดแบบงานมันจริงๆขึ้นนอกออกไปแต่นั่งปี ว่างมันเสียหัวแต่ ไป
เต็มเครื่องนั้นเนาะเออ
1,500
ได้หลาย โชคสมพรก้องคาสโนว่า สายพิณเป็นผู้สร้างสรรค์ ขอให้ทุกท่านจงโชคดี
3 2 1 ไป
ไปลูกไป
แค่เราขาวนี่
ไปลูกไป
โอ้ยไปอีกไปเลยยี่
ไปลูกไป ไปลูกไปไปลูกไป
อ่ะ หนูเอ็ดอาดเอ็ดอาดไป โอ้ย ไปแบบงงแงงงแง อ่ะถือว่าดีมากนะครับทิศทางงาม
ไปลูกไปไปลูกไปหลากไปลูกหลากไปหลากไป
นี่
คอหลากไปลูกคอหลากไป
ไอเย็นเลยพ่อใหญ่บอกขาไก่เด้อตัวหนึ่งแล้ว
คอหลากไปลูกหลากไปดีลูกหลากไปดี
เอาแล้วเอาแล้ว
หลากไปดีลูกหลากไป
กับเรา
สวัสดีครับสำหรับวันนี้นะครับทีมงานก้องคาสโนวานะครับกับจุดแนะนำทีมงานโชคสมพรนะครับกับหมานะครับทำเวลาได้440นะครับกับ ขอขอบคุณนะครับพี่น้อง FC นะครับทุกท่านนะครับที่ ให้การสนับสนุนทีมงานก้องคาสโนวาบวกเพชรทวีศักดิ์นะครับมื้อนี้ก็เอสสปอนเซอร์ใหญ่ครับ โชคสมพรนะครับมื้อนี้มันหมานะครับขอบคุณครับสวัสดีครับ